ไฮไลท์ที่อยู่ตรงหน้าบริเวณโรงเรียน บ้านรักไทยเบื้องต้น นะคะ คณะกรรมการจัดการแข่งขันก็เลือกเส้นทางเริ่มจากตัวเมื่อวานนี้แล้วก็ไปเข้าเส้นชัย ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เหมือนกับเป็นการใช้ซอฟต์พาวเวอร์นะคะ เอาละค่ะพี่แพรคะนะคะ สถิติถูกไหมคะเราก็จะในเส้นทางในแต่ละวันก็จะมีจุดเจ้าภูเขานะคะ แล้วก็
ครูแอนทั้งน้องแพรแล้วนะครับวันนี้
ใช่ ครบแล้วนะคะที่ให้ไป
เดี๋ยวผมม
10 ข้อี
คำถามให้และครับ
นะ
คำถามแรกน้องแพร
พร้อมพร้อมพร้อม
คำถามแรก
ครับ
นะคะพร้อมนะ
ค่ะน้องแอนเชิญเลย
พร้อมนะ
คะ
ค่ะ
ครับ
การแข่งกี่ทีมคะ
ครับยกมือมันมากแม่ คำถามแรกใครจะตอบคุณแม่หรือคุณลูก
ให้หลานตอบก่อนกี่ทีมครับ
ครับ
5 ทีมครับ
โอ้ไหมคะลูก
หันหน้าทางโน้นพระเอกจ๋า
หันหน้ามาทางนู้น
หันหน้าให้กล้องหน่อย
ครับ โรงเรียน
มือหนึ่งถือธงแบบนี้
รุ่นใหม่ครับนี่ครับฟังคำถามที่สองครับแจกกระเป๋าครับ
เก่งมาก ถูกต้องค่ะ
ครับ
มี6 คนนะคะเชิญคุณพี่คนสวยจากพี่ตั้มนะคะ
รับ ครับมา ครับอยากได้เสื้อหรืออยากได้กระเป๋าครับเบอร์จากที่พักยังไม่มาถึงที่จุดพักคอยนะครับ
พิจิตรค่ะจังหวัดพิจิตรถูกต้องค่ะ
ถูกต้องทั้งสองคำถามโอ้ แม่พาผมไปบึงบรเพชรแล้ว
มองกล้องสุดท้ายนะคะ
ว่า
คำถามนี้นะคะก็รางวัลสำหรับนัก
ครับ
เจ้าภูเขาค่ะ
โอ้โหตรงลาซาด้า
พี่ตั้ม no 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 ไม่มีค่ะ
Shopee ไม่มีแต่ว่า
ไม่มีค่ะที่นั่งรองรับนักกีฬา
ให้กับท่านที่บ้านโดยตรงเลยครับ
5 นาทีก็คงจะได้เวลาแล้ว
ครับ
หลายๆท่านที่สวมชุดมาสคอตพิษณุโลกเกมพี่ไก่ต้อนรับทีม Thailand Continental Cycling Team ค่ะ
Rider number 31 Navuti Lee Pung Yu. Number he will be wearing the purple jersey today. ธนาคารชัยยาสมบัติ
ธีรพลชาวเชียงขวางครับไอ้หนุ่มจากเชียงใหม่ครับโอ้โหสิริรณชัยครับจากราชบุรีครับและคนสุดท้ายสวมสมบัติอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเรารวมใจเป็นหนึ่งเดียว
ยอดเลยค่ะ
ขอให้คุณโชค
อย่าลืมเป็น
นะคะ
ดีครับ
กำลังใจให้กับทีม Continental Cycling Team
สำหรับทีมที่2
นะคะ
ออสเตรเลียครับ
Number
ใครชอบฟันดัก tall and handsome ฝากทีมนี้ไว้ในใจ
71, Mark, number 73, Alexander Evans, number 75, Nicholas, and number 7.
เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาครับ เคยคว้ารางวัลประจำ stage ไปแล้ว แชมป์ประจำ stage ครับ วันนี้
Rider number 115, Sum Lee, and
นี่แหละค่ะชมหน้าของทีมฮ่องกงไชน่า
ไปประเทศคุณครับ
Go for Gold, Philippines.
ทีมต่อไปนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ Go for Gold Philippines ค่ะ มาจากประ
Aiden James Mendoza, number 50, number 55, Rustam Lim, number 50, and 56, Ronilan Giga.
Go for Gold Philippines ค่ะ
ยังอยู่กันครบนะครับผ้ารองเท้าหน้าผมแว่นตาหมวก
Last team for today's presentation, please welcome Malaysia Pro Cycling.
สำหรับทีมสุดท้ายที่จะขึ้น Presentation ในวันนี้
เป็นนักกีฬาจักรยานอาชีพนะครับนะ จดทะเบียนประกอบไปด้วยหมายเลขอะไรบ้าง
สำหรับ Malaysia Pro 1 Maslin 42 Muhammad Fahmi Khairun 40 number 44 Ahmad Siarin Wang Lia number
9 กิโลเมตร ในลำดับนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านพลโท3ประธานในพิธีพลเอกเดชา ประธานถวายคำนับเปิดกรวยดอกไม้
ข้าพุทธเจ้าพลโทประสานแสงศิริลักษณ์แม่ทัพภาคที่3ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นอย่าง 1567 ในสุขวะสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกตลอดจาทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยองค์ชนชาวไทยตราบกาลนิรันดร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
โยพระภูมิบาล
ที่กรุณาให้เกียรติเป็นประธานเปิดการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ ตามนโยบายของรัฐบาล อีกทั้งเป็นการพัฒนา
คณะกรรมการจัดการแข่งขัน หัวหน้าส่วนราชการ ผู้เข้าร่วมการแข่งขันและสื่อมวลชนเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พิจารณาเลือกจังหวัดพิษณุโลกเป็นเส้นทางในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ นับเป็นโอกาสอันเป็นอย่างดียิ่ง ผมขออวยพรให้การจัดที่นี้จงประสบแต่ความสุข ความเจริญบัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วผมขอเปิดการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ
คณะกรรมการจัดการแข่งขันต้องกราบรักของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารจากจังหวัดพิษณุโลก รายละเอียดเรื่องของเส้นทางการแข่งขันเสื้อเหลืองเสื้อม่วงเสื้อเขียวและเสื้อขาวจุดกระติกน้ำนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ของทัวร์ ที่วันนี้ท่านเสียสละมาเป็นประธานเพื่อน้องไปใช้ประโยชน์ต่อ กองบิน 46โรงพยาบาลสัมพันธ์และหัวหน้างานประชาสัมพันธ์ กระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกนายวิชัยสิทธิพันธ์รัฐแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลก หน่วยงานองค์กรต่างๆที่การสนับสนุนกิจกรรมดังกล่าวไปนี้เสียงปรบมือดังๆครับขอบคุณครับทุกหน่วยงานครับภาคที่ 3
To start อีก2 นาทีเริ่มทำการปล่อยตัวค่ะ To start. 1 minute to start อีก1 นาทีเริ่มทำการปล่อยตัวค่ะ และขอแนะนำนะคะนักกีฬาที่สวมเสื้อทั้งสาม เตเน่แรงมากนะคะจากและสำหรับเสื้อสีม่วงนะคะเบอร์34ค่ะทำเวลา15 วินาทีค่ะ 3 2 1 start.
ไทยแลนด์แล้วก็โบกธงนะ อ้าว ประมาณ3ทีมนะคะคนไทย
ก็นั่นแหละแอปสีส้มสองอันนั่นแหละ
มาแล้วมาเร็วเร็วเร็วบอกบอกบอก บอกสิลูกบอกบอกสิลูก
ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับเนี่ย ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับเนี่ย
อ้าวไม่อัดกันเลยเหรอเนี่ย เออ ไอ้ห่า นึกว่าพวกมึงจะไม่อัดกันเลย ไอ้เหี้ย
อุ้ย ทีมชาติอะไร อุ้ย ทีมชาติอะไร
ไม่เคยเก็บคะแนนก่อน
ไอ้หญิงให้พี่
ไปทิ้งมันไว้นู่น
พี่ไอเหรอ
เออ ไม่อ่ะ ไม่เคยเก็บคะแนนก่อน
ไอ้หญิงให้พี่
ไปทิ้งมันไว้นู่น
พี่ไอเหรอ
เออ ไม่อ่ะ
อ่ะกินน้ำก่อนเย็นๆ
เดี๋ยวอีกสักกิโลค่อยออกครับ
เส้นทางเสด็จพระราชดำเนินของ 9 กิโลเมตรครับ เส้นชัยกำลังจะจบลงที่บริเวณหอชมนกครับ ไทยเรายังกัดไม่ปล่อยนะครับเมื่อวานนี้โอ้โหเสียดาย ความสุขครับ
เดี๋ยวอีกสักกิโลค่อยออกครับ
เส้นทางเสด็จพระราชดำเนินของ 9 กิโลเมตรครับ เส้นชัยกำลังจะจบลงที่บริเวณหอชมนกครับ ไทยเรายังกัดไม่ปล่อยนะครับเมื่อวานนี้โอ้โหเสียดาย ความสุขครับ
รถโรงพยาบาลผม ล้มใช่ไหมครับ
ไทยเรายังกัดไม่ปล่อยนะครับเมื่อวานนี้โอ้โหเสียดาย ความสุขครับ
รถโรงพยาบาลผม ล้มใช่ไหมครับ
ไทยเรายังกัดไม่ปล่อยนะครับเมื่อวานนี้โอ้โหเสียดาย ไทยเรายังกัดไม่ปล่อยนะครับเมื่อวานนี้โอ้โหเสียดาย ความสุขครับ
รถโรงพยาบาลผม ล้มใช่ไหมครับ
ไทยเรายังกัดไม่ปล่อยนะครับเมื่อวานนี้โอ้โหเสียดาย ความสุขครับ
รถโรงพยาบาลผม ล้มใช่ไหมครับ
ความสุขครับ
รถโรงพยาบาลผม ล้มใช่ไหมครับ
ความสุขครับ
รถโรงพยาบาลผม ล้มใช่ไหม
ความสุขครับ
รถโรงพยาบาลผม ล้มใช่ไหมครับ
นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านในชื่อรายการ The Princess มหาจักรีสิรินธรคัพ Men Tour of ขันชัย ทันที่มารองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นผู้มอบรางวัลให้กับนักกีฬาค่ะ
The winner from the Grant Thornton Cycling Team. The champion with the olive grip and the champion.
พันจักรยานแห่งอาเซียน นายกสมาคมกี
By General Desha Hem, the Cycling Federation, and the President of the Thai Cycling Association, Majesty the King.
Winner is Muhammad Isa Hill Cycling Team.
และรางวัลที่2ค่ะเป็นรางวัลอารินค่ะจากพันตำรวจเอกสถาพรศรีพิรมรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรค่ะ
The award is presented under of Phichit Province Police. Intermediate Sprint 2 and the winner 7-Eleven Click Road Bike Philippines.
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตรค่ะได้เป็นผู้มอบรางวัลให้กับนักกีฬาค่ะ
Phichit Province is presenting the award to the rider. 3 Muhammad Mr. Sumed Methi Ratana Pipat, the Mayor of Thap Kho District, to present.
อาเซียนประจำ stage ค่ะพี่แพร
Best ASEAN Rider of the Stage.
นี้นะคะเรียนเชิญท่านสุชารัตน์แสงอรุณผู้อำนวยการการให้กับนักกีฬาค่ะ
The award is presented by Ms. Susharat Nakhon Sawan and Phichit Office.
รางวัลที่ 6 ของวันนี้ค่ะเป็นรางวัลในโอกาสนี้นะคะเรียนชาสหพันธ์จักรยานแห่งอาเซียนนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรม
Laton Sosala from Thailand National Team. General Desha Hemprasi, the President of 30,000 baht special prize. Van England from Rujai Insurance
เด้รอดเก็บ
to the rider.
ในโอกาสนี้นะคะเรียนเชิญท่านสุขเสริมไพบูลย์สิริ
อ้าว
รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรเป็นผู้มอบรางวัลให้กับนักกีฬาค่ะ
ยังได้อยู่เหรอวะ
From Rujai Insurance.
ฮาริลนะคะ from Malaysia
And the jersey will be presented by Mr. Anuwat, sorry, Dr.
อย่างนั้นเสื้อ
เรียนเชิญท่านอนุวัฒน์ศรีเมืองผู้อำนวยการกองช่างองค์การบริหาร
ธนาคารชัยยาสมบัติ from Thailand Continental.
รางวัลผู้นำอาเซียนค่ะจะได้รับเสื้อสีม่วงนะคะขอแสดงความยินดีกับท่านดร.ชัยณรงค์ คัชมาศผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพิจิตร
On the stage, Dr. Chainarong Khachamat, the director of Phichit
ก็ต้องได้เงินดิ
Technical College, is presented as the best ASEAN riders from today.
ได้ปะ
Cycling Team อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เราก็จะมาติดตามชมจากจุดสตาร์ทจะเริ่มเวลา 10 นาฬิกาค่ะ ซึ่ง
เป็นเส้นทางจากบึงสีไฟจังหวัดพิจิตรไปเขา